โอเค ตี้ yellow yellow go gate 3 red go gate red go gate 2 เอ้ย red go gate 1
แยกห้องปาร์ตี้ไหมพี่
เออเออเออก็ดีนะ โอเค yellow team
ปาร์ตี้มา
let's mark mark me yellow team
เปิดเลย เอาจริง เปิดทั้ง Discord ทั้งไอ้นี่เลย
yellow team party leader mark me mark me mark me
เฮ้ย ลืม mark คนไหนอะ
ห้อง
เดี๋ยว เหลืออีกประมาณ จานโกจานโกบอกคนที่ชื่อดีไอคอนอ่ะ เฝ้า node ไปหน่อยนะ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดก็เรียกได้เลย โอเคปะใครอยู่บ้างวะ
สีแดง move ลงปาร์ตี้หนึ่งเลยจ้า
เออ เปิดเลย
โอเค yellow yellow come gate 3 set up set up
ที่เรามีสามคนใช่ไหมพี่
เดี๋ยวไป mark blue staff ฝั่งนู้นสักหน่อย
สองว่ะ
สองมานี่สองกด
สองหรือสาม
ใครจะเป็นผู้โชคร้ายนะ หาก่อน blue staff blue staff
ต่อต้านไม่มา
ไปที่
อ่ะ
ที่หนึ่งก็ได้ไหม
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหา mark หัวเขาก่อนเว้ยเอ้ยมีแต่
ตี
blue dagger
ตีเต็มตีเต็มแล้วกูอยู่กับใคร
staff dagger
โอเคโอ้โหตีใครว่างบ้าง yellow
มีแต่ staff dagger เว้ย ยังไม่ได้ mark เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่เอาเลยเหรอ
อ่ะเจอละเจอละเจอละเจอผู้โชคร้าย แล้วผู้โชคร้ายผู้โชคร้าย
food buff food buff กาย food buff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  กินอาหารกินอาหาร
เจอตุ้ยนุ้ย
get ready นะ get ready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  ลุกลุกลุกข้างหน้าลุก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  follow me follow me food buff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  คนรวยกินอาหารครับกินอาหาร move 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 รอก่อนรอก่อนรอรอ wait wait wait
เขาเล่นเนิน
wait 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 team wait team wait team เนี่ยเราไม่มีพาร์ทแล้ว
นี่ก็ไม่มีพระ ผมก็ไม่มีตี้
เวลาเล่นเล่นเนินเราเล่นเนินเราแฟด wave ไม่ได้นะ เอาไมเลเคน ก่อนเนี่ย
move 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 get ready get ready get ready กายกายลุกลุกลุก on top on top on top โอเค get ready นะ get ready 5 4 3 2 1 push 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 จับคนช้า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 ดึงมาดึงมา
เอาไปบนบนเขาดิ
โอเค push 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 to high ground push to high ground
ไปบนเขาดิบอลหลอกอะบอลหลอก
เปิด buff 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 ผลักลงไปผลักลงไป good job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  ผลักลงไปสวยครับสวยครับฆ่าตรงนี้ให้หมดก่อนฆ่าตรงนี้ให้หมดก่อน Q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  bomb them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  skip tank bomb them
แฟด wave heal แฟด wave heal แฟด wave heal
move to stone move to stone
หัวกะโหลกหัวกะโหลกหัวกะโหลกก่อนเลยหัวกะโหลกก่อนเลย
move to stone move to stone
ตายแล้วหัวกะโหลกตายแล้ว
focus DPS focus DPS and move to stone guys move to stone move to stone nice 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 คุณติว capture ธงได้เลยอ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้ฆ่าอย่างเดียวฆ่าอย่างเดียวยังถึงเวลายังไม่เวลามันยังไม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่เริ่มโอเคฆ่าก่อนฆ่าก่อน
หาก่อนหาก่อน
ยึด high ground ยึด high ground โอเค bomb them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  DPS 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 DPS
จะตาย จะตาย
DPS first DPS first กายเล็งเล็ง DPS หน่อยครับเล็ง DPS หน่อยครับ
เอากด buff mana แล้วเว้ย
Nice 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 behind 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 look at behind behind look at behind behind ข้างหลังมาข้างหลังมาเยอะหลังมาเยอะโอเคเตรียมเตรียม bomb เตรียม bomb เตรียม bomb นะเตรียม bomb นะ five four three two one use skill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  use your skill good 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 job good job good job good job nice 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 kill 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 keep healing keep healing healer healer ใครเป็นพระใครเป็นแทงสมุดฮิวเพื่อนหน่อย healer เราไม่พอไม่พอไม่พอเอา skill heal มา skill heal มาเคลียร์เคลียร์บนหน้าผาให้หมดเคลียร์บนหน้าผาให้หมดครับ
ตีแล้วมันเสียเวลา เว้ย
good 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 ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือทุกคนซ้ายมือนะซ้ายมือ
เว้ยเอ้ยทุบกู
ซ้ายมือตรงทางขึ้นซ้ายมือทางขึ้นซ้ายมือทางขึ้นเตรียมตัวซ้ายมือทางขึ้น three two
แต่กูตายอยู่ดีเว้ย
one bomb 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 them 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 good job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  ทุกคนทุกคนทุกคนลงมารับเพื่อนลงมารับเพื่อนเดี๋ยวเคลียร์ข้างบนให้หมดแล้วรีบรีบลงมารับเพื่อนเพื่อนเติมไม่ได้นะโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ stone เคลียร์ stone เคลียร์ stone we will push now นะ we will push in five four three two one push down push down jump down jump down push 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 รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนรับเพื่อนที่ตายหน่อยรับเพื่อนที่ตายหน่อย push pushing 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 keep pushing keep pushing ดันลงมาดันลงมา ตรงบันไดตรงบันไดแทงแทงคอยผลักเขาลงไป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  nice nice
ช่วยอยู่
good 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 job good job kill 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 kill
เฮ้ย
คิวครับ
รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เล่นเว้ย
ตรงสะพานตรงบันไดตรงบันไดทางขึ้นทางบันไดทางขึ้นตรงผมนี่ kill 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 kill
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย
good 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 good
จุ้มอยู่เนี่ย
bomb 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 ขวามือมา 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 ขวามือ ขวามือตรงหน้ากระท่อม ขวามือหน้ากระท่อม right side right side ไกล right side
เขาข้างหลังยังครับ
right side right side
โอ้ย
keep bombing keep bombing โอเค ทางขึ้นมาเยอะ ทางขึ้นมาเยอะทุกคน ลุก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 ทางขึ้น ทางขึ้น stair stair bomb bomb
ทำอะไรไม่ได้
three
ทำอะไรไม่ได้
two one push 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 to me push to me ขอ skill ตรงนี้ skill ตรงนี้เยอะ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  more skill more skill more skill why they don't die more skill more skill more skill come on come on come on we need more we need more we need more good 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 good
แฟดเว็บยืนข้างบน
nice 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 kill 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 โอกิเซนเซโอเค good
มีคนมายึดเขาเสาสองคนครับ
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ครับสามแล้ว
เออ
แม่
เอาเหลือกี่นาทีเหลือกี่นาที
5 4 นาที4 นาที
เย้ ย นิมบัสแล้วเราสู้ไหวไหม
ผมอยู่คนเดียวสู้ไม่ได้
โอ้ เหลือ2 นาทีบอกหน่อยครับ
ผมไม่มีตี้ผมออกไปปะล่ะ
มันเป็นแท้งสองคู่เลยดิ
ไม่แล้วถ้าเรามีคนเยอะยึดเสาคืนได้เรา
มิกกระทูออกไป
ได้นะ
มิกกระทูออกไปช่วยเขา เดี๋ยวส่งมาเรียนให้
เฮ้ยมันตี้อยู่นะ
คุณหนึ่งเดี๋ยวผมเอาไปกดธงให้ก็ได้ครับ
โอเคโอเคโอเค
เอาข้างหลัง
นิมบัส
ที่เขาวินวอล์กมาก่อน
ทำว่ะ They take our stone
ดูจนตีพี่ด้วย
เชี่ยไม่ไหวต้องออกไปช่วยต้องออกไปช่วย
ยังมันรอจังหวะไอ้พวกนี้
มันหลอยมันหลอยมันหลอย
จะดูให้ว่ามาเยอะไหม
เล่น war game กลางวอลไว้กูโดน
จอยมา
เสา
แทงไหน
เยอะฮาวะ
แป๊บนึง
กระซิบวะ
ออกหมดเลยปะ
ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
เราก็วอกันปลูกเวลา
โอ้โหไม่ได้ใส่ของกันอะไรเว้ยตียักแรงอ่ะ
เดี๋ยวผมวางตี้ไปแล้ว เข้า
โอ้โหเดินอย่างไกล
วางไหนอะ
วางในกิวอะดิโพเทคเองแล้ว
ออกไปตี
คุณว่า เข้าตีในตัวนี้นะครับ
โอเคเฮียเอ้ยทูฟ้า ทูฟ้าเอาลองเอาลองสองตี้ บอกมันไม่แล้วมันบอกไม่มาด้วยนะไอ้พวกนี้
เหลี่ยมจัดแต่เหลี่ยมนาเตอร์อะ
มานี่
เหลี่ยมนาเตอร์พวกนั้น
capture ธงก่อน capture ธงก่อนเดี๋ยวเวลาหมด ใครเอ้ยถูไม่ได้เป็น guardian นี่หว่าใครเป็น guardian บ้าง
ไม่เคยเป็นผมไม่ได้เป็น guardian มาเดือนหนึ่งแล้ว รู้ตัวบ้างไหม
ไม่ออกจาก war game ไม่ได้วะ
ที่เหลือ2 นาทีรีบมารีบมารีบ
เราแค่ยืนตรงนี้เยอะกว่ามันยึดไม่ได้หรอ
อ๋อโอเคมันแค่ contest อยู่ใช่ไหม ไอ้บ้าเอ้ยคุณหลอกดาวเคคิวคิว
โอ้90 เปอร์เกือบเลยเกือบแตก
มารอบกัด
นะเนี่ย ขอสักทีแล้วกัน
What the heck นี่เราต้องออกมาเพื่อสิ่งนี้เหรอเนี่ย
For kill for kill
โอ้ my goodness เอพอหอมปากหอมคอทุกคนโอเค ถือว่า ตีเลคีทำดีอยู่ ที่เราไม่มีแต่กล้ามเนื้อ
อีกแล้ว ขี้โม้ว่ะขี้โม้ว่ะ เออพระก็มีอยู่คนเดียวจะต่อให้เขาโคตรเยอะ
โอ้ โอเค they coming or not ของปลาของคอ
มันจะไปยืนได้หรอมันมีอยู่สองตี ไม่แพ้นะยังไม่ยึด ถ้ายึดเสร็จว่าไปอย่าง
ใครเจอใครบ้างนะ เดี๋ยวเก็บข้อมูลช่วยกันเก็บข้อมูลหน่อย พีเรียดเจอเวเลอร์ node บนบนใครได้รีไวทานวันนี้ไปปะ วอตเดลต้ากับวอตแอคโคมึงตีกันเอง
แล้วผมก็บอกอยู่มันตีกันเอง
ไอฟินิกก็ตีกับกระต่ายเหลืองอะ
เออ
คือโยนแข่งกันเพื่อมาชิง node ที่ได้เปรียบเหรอวะ
มัน
เออก็ผัดกันยึดไงพี่
มันเอา node ก่อนอะเออ
มันเน้น node ก่อนเพื่อแบบเอาชัวร์ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวต้องเพิ่ม activity ranking โอเค guys GG GG guys
คืออะไร
Thank you, thank you. Keep farming, keep farming, keep farming. Come come boss, come boss, come boss, come boss. เชอร์โนบอก come come come. เช็คแป๊บนึงไปยังวะ บอสก่อน or not
แต่กดใบไม้
ทางไหนวะเนี่ย
กดใบไม้รีบานานี่แบบ
มันไม่มีแล้วดิ
อย่างเยอะเลยนะ
มันมี